หล่อ เท่ หล่อ เท่ หล่อหลับ หล่อ เท่ ฮากระจาย
อร่อย
กินอะไรอยู่อ่ะ
ปลาหมึก
เนี่ยถามกล้าได้กล้าเคยกินไหม
ก็เคยกินไหม
ยกชองให้ดูดิยกซองดิ เฮ้ยปลาหมึกเหรอ ไหนอร่อยเป็นไง อร่อยมากไหม โอ้โหไหนกินยังไงอ่ะโอ้ยอร่อยมากเลย อืม อร่อยแล้วไหนดูดิอร่อยขนาดไหน อืม โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ มากมายเลยใช่ไหม